วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง spoil ที่หลุดออกมาก็คือในตอนที่ 1156 ใช่ไหมซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าทำไมตัวของแช็กกี้ถึงได้อยู่กับคุณเลนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสรุปแล้วมันออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยเนาะซึ่งชื่อตอนในตอนนี้มันมีชื่อตอนว่าไอดอลใช่ไหมแล้วก็ภาพสีเนี่ยเราจะได้เห็นลูฟี่โซโลซันจิรวมถึงนามิเนี่ยยืนอยู่แถวหน้านะครับและโรเจอร์เลลี่กาบันจะยืนอยู่แถวหลังแต่กลุ่มหมวกฟางคนอื่นๆเนี่ยก็อยู่เหมือนกันนะในภาพสีนี้แต่จะเป็นตัวเล็กคือจะนั่งอยู่บนตัวลูฟี่บ้างแล้วก็อยู่ในกระเป๋าของเขาบ้างนะครับแล้วก็จะตัดมาที่เนื้อเรื่องคือในสมัยก่อนเนี่ยโจรสลัดคุจานะครับหรือว่าโจรสลัดที่มาจากเกาะอเมซอนลิลลี่ใช่ไหมคือโจรสลัดหญิงล้วนเนี่ยต่างก็เป็นไอดอลของคนทั่วโลกในเวลานั้นใช่ปะแล้วก็กอริโอซาหรือว่ายายเนียวเนี่ยเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดในเวลานั้นด้วยแล้วก็ชากุยากุนะครับหรือว่าแช็กกี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 2 ในกลุ่มนั้นใช่ไหมแต่แช็กกี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าตัวเด่นของกลุ่มนะครับเพราะว่าผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างชอบในความงามของเธอเนาะก็อาจจะบอกว่าออกแนวแฮนค็อกเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยโจรสลัดคูจาได้เจอกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์แล้วก็เข้าปะทะกันที่กลางทะเลเลยนะกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ทุกคนเองเนี่ยต่างหลงไหลในความงามของแช็กกี้ใช่ไหมมันเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แบบ 100% นะครับและในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าเยเนียวหรือว่ากอริโอซาเนี่ยเขาได้หลงรักโรเจอร์ด้วยใช่ไหมแล้วก็ได้ป่วยเป็นไข้ใจเหมือนกับแฮนค็อกที่หลงรักลูฟี่เลยนะครับแต่มันก็แบบว่าติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าโรเจอร์เนี่ยเขาดันไปหลงชอบแช็กกี้นะครับไม่ได้ชอบยายเนียวใช่ไหมมันก็เลยทำให้ยายเนียวเนี่ยคืออกหักไปแต่มันก็ยังพลิกล็อกอีกจนถึงขั้นขนาดที่ว่าแช็กกี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบโรเจอร์นะแต่เขาเนี่ยชายตามองเลลี่ผู้ที่เป็นรองกัปตันเรืออยู่ในเวลานั้นใช่ปะมันเลยทำให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็ได้สู้กันไปนะครับในขณะนั้นเนี่ยเรือของกราฟเองเนี่ยก็แล่นผ่านเข้ามาใกล้ด้วยใช่ไหมกลุ่มโจรสลัดคุจาเองก็เลยได้ใช้จังหวะเนี้ยหนีไปแล้วก็ทิ้งขี้ให้กลุ่มโรเจอร์ได้สู้กับพวกทหารเรือใช่ป่ะโรเจอร์ก็เลยได้เข้าปะทะกับกราฟอย่างดุเดือดเลยนะแล้วก็ปะทะกันด้วยฮาคิราชันด้วยนะครับโดยที่โรเจอร์เนี่ยจะใช้ดาบและกราฟเนี่ยจะใช้หมัดเนาะในช่วงที่2คนนี้ปะทะกันนะครับเขาก็ได้ใช้ท่าใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะก็ได้ใช้เทคนิคใหม่ที่เราไม่ได้เคยเห็นในตอนนี้นะครับแม้แต่โรเจอร์เองก็ใช้และกราฟเองเนี่ยก็ใช้เทคนิคใหม่ของเขาเหมือนกันนะครับและเราจะได้เห็นว่าการปะทะของ2คนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความสนุกและก็ความตื่นเต้นนะครับและรวมถึงทั้งสองคนนี้ยังสร้างบาดแผลให้แก่กันและกันได้อีกด้วยนะครับและด้วยการปะทะฮาคิที่แบบสุดอลังการแบบนี้ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เป็นการปะทะกันที่ทรงพลังมากนะครับสำหรับฮาคิที่เข้มข้นเลยแล้วก็จะตัดมาในส่วนของโลกินะครับโลกิเนี่ยเขาได้วางแผนเอาไว้เลยว่าถ้าล็อกกลับมาที่เอลบาฟอีกครั้งเนี่ยเขาจะต้องขอล็อกเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดด้วยให้ได้ใช่ไหมแล้วก็จะตัดมาในส่วนของฮาจิโนสึเราจะได้เห็นกลุ่มโจรสลัดล็อกพร้อมกับสมาชิกใหม่ที่นอกเหนือจากในตอนที่แล้ว6 คนใช่ปะตอนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นบิ๊กมัมไคโด แล้วก็ขวานเงินนะครับแต่ขวานเงินเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มโจรสลัดล็อกใช่ไหมเขาก็เคยเป็นแก๊งสเตอร์มาก่อนนะครับผมหรือว่าเป็นมาเฟียแหละเนาะมันเป็นอาชีพเดิมของเขานะครับและเขาเองเนี่ยก็จะสวมชุดกิโมโนเหมือนกับชิกิเลยใช่ไหมแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเขาเป็นคู่แข่งนะครับหรือว่าแบบว่าคู่กัดกับชิกิในโลกใหม่ด้วยนะครับสำหรับขวานเงินคนนี้ใช่ปะและอีกหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดล็อกในตอนนี้ก็คือบาเบลนะครับหรือว่าโจรสลัดมนุษย์เงือกที่เป็นมนุษย์เงือกสายพันธุ์ปลาดุกนั่นเองนะครับรวมถึงกัปตันจอห์นแล้วก็ล็อกเองเนี่ยบอกพวกเขาทั้งหมดว่าเอลบามเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนะครับและล็อกก็ได้อธิบายแผนการของเขาในตอนท้ายของตอนนี้ใช่ไหมว่าอันดับแรกเลยแผนการเขาเนี่ยต้องการผลปีศาจในตำนานอยู่ 2 ผล แล้วก็1ใน 2 นั้นเนี่ยอยู่ที่เอลบาฟและไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือล็อกเนี่ยต้องการให้คนที่กินผลปีศาจที่เอลบาฟนั้นเนี่ยคือฮาเรานั่นเองนะครับเพราะว่าล็อกเองเนี่ยมั่นใจว่าถ้าฮาเราได้กินเนี่ยฮาเราจะช่วยให้แผนนี้สำเร็จและเขาเองเนี่ยก็ยังต้องตามหากองคนยักษ์ที่เป็นช่างต่อเรือกันเลล่าล็อกเนี่ยก็ได้ให้คำมั่นกับทุกคนที่เกี่ยวข้องว่าจะได้เป็นสักขีพยานในจุดสูงสุดของโลกด้วยนี่ก็คือทั้งหมดในตอนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับเกี่ยวกับในตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปนะครับว่าเราได้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมแช็กกี้เนี่ยเขาถึงได้มาอยู่กับคุณเลนะครับเพราะว่าคุณเลเองเนี่ยเป็นคนที่เขาสนใจอยู่ใช่ไหมแต่ไม่รู้นะว่าคุณเลเนี่ยจะสนใจแช็กกี้อยู่เหมือนกันหรือเปล่านะครับมันก็มีคนเอามาบวกเหมือนกันนะในทวิตเตอร์ว่าชากุยากุกับเลลี่นะครับบวกกันมาเป็นแฮนค็อกก็จะพูดประมาณว่าสองคนนี้อาจจะเป็นพ่อแม่แฮนค็อกก็ได้อะไรทำนองนี้ใช่ไหมประเด็นเยเนียวกับโรเจอร์เนี่ยที่เขาแบบว่าชอบกันใช่ปะแต่เยเนียวจะชอบอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหมโรเจอร์เองสุดท้ายแล้วโรเจอร์ก็ไม่ได้คู่เยเนียวนะครับกลายเป็นว่าโรเจอร์เนี่ยไปคู่กับแม่ของเอสใช่ไหมมันก็เลยทำให้คนที่กำลังจิ้นอยู่กับคู่ลูฟี่แล้วก็แฮนค็อกเนี่ยอาจจะมีหวั่นๆเหมือนกันนะครับว่าต่อให้แฮนค็อกชอบลูฟี่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้คู่กันก็ได้นะลูฟี่อาจจะได้ไปคู่กับคนอื่นตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันก็แล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ยลูฟี่จะได้คู่แฮนค็อกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ได้รู้กันแล้วใช่ป่ะว่าคือมันเป็นรักสามเศร้าระหว่าง2กลุ่มโจรสลัดนี้เนาะต้องบอกรักสี่เศร้าเลยกอริโอซาชอบโรเจอร์โรเจอร์ไปชอบแช็กกี้แช็กกี้ไปชอบเลลี่ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของล็อกที่แผนการของเขาเนี่ยหวังผลไม้ปีศาจนะครับในตำนานของเอลบานและบวกกับว่าอยากจะให้ฮาเราเนี่ยกินผลนั้นเข้าไปด้วยใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราคิดขึ้นมาออกเลยว่าเฮ้ยทำไมล็อกเนี่ยถึงต้องการตัวฮาเราขนาดนั้นใช่ปะทำไมคอยตามเคียวไร้เคียวคือฮาเราให้มาเป็นพวกตั้งหลายต่อหลายครั้งอ๋อเราก็เพิ่งจะมารู้นั่นเองคือเขาเนี่ยวางตัวของฮาเราไว้เป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในการที่จะไปถล่มดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะเพราะว่าล็อกเองเนี่ยเคยปะมือกับฮาเรามาแล้วก็น่าจะเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของฮาเราแล้วก็มองว่าฮาเราเนี่ยจะเป็นคนกินผลปีศาจในตำนานนี้แล้วก็อาจจะใช้พลังของผลปีศาจในตำนานของเอลบาฟเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วเท่าที่เขาเนี่ย เห็นคนมาหลายคนอะไรทำนองนี้หรือเปล่าก็เลยกะจะให้ฮาราเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญแต่ฮาราก็ไม่เล่นด้วยเขาสักทีนะครับคือมากี่รอบก็ปัดตกไปนะครับข้อเสนอยังไม่โดนใจอย่ามาคุยกูอีกหนึ่งประเด็นที่เราอยากจะพูดคุยกันนั่นก็คือการที่กอริโอซาหรือว่าเยเนียวเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดล็อกได้ยังไงใช่ไหมตรงนี้เนี่ยผมมองว่าล็อกมันน่าจะไปชิงมาจากเกม Davy Back Fight นะครับเพราะว่าไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ว่าถ้าใครแพ้ใช่ปะจะต้องส่งคนที่เก่งที่สุดในกลุ่ม หรือว่าอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มเนี่ยมาให้กับฝ่ายศัตรูนะครับก็ไม่แน่ว่าการที่เยเนียวนะมาอยู่กับล็อกเนี่ยอาจจะโดนเกมนี้เล่นงานแล้วก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองบอกกันมาได้นะสามารถคิดต่างกันได้เลยเพราะว่าเยเนียวเนี่ยน่าจะเป็นคนสุดท้ายเลยมั้งที่ได้เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ได้เห็นในศึกก็อดวาเล่นะครับเพราะว่าแต่ละคนที่เราได้เห็นในศึกก็อดวาเล่เนี่ยก็ต่างมีการเปิดเผยมาว่ารวมตัวกันที่เกาะฮาจิโนสึไม่ว่าจะเป็นขวานเงินหรือว่าทางด้านบาเบลนะครับจริงๆเยเนียวอาจจะเข้ามาพร้อมกับกิลบัสตาก็ได้นะตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูการเปิดเผยกันอีกทีว่าเยเนียวเข้ามาได้เพราะอะไรและขอกลับมาที่ประเด็นไอ้2ผลปีศาจนี้อีกนิดนึงนะครับตรงที่ว่าหนวดดำเนี่ยมันเป็นลูกล็อกใช่ไหมผมมองว่ามันเองเนี่ยก็น่าจะได้รู้ถึงแผนการของพ่อมันเป็นอย่างดีเพราะว่าหนวดดำเองเนี่ยคือหวังผลปีศาจ2ผลเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็มี2ผลแล้วนะแต่อาจจะไม่ตรงกับแผนการหลักของล็อกซะทีเดียวตรงที่ว่าผลปีศาจในตำนานของเอลบาฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับหนวดดำก็อาจจะพลิกแพลงนะครับผลปีศาจนั้นก็ได้ตรงที่ว่าเอาเป็นผลความมืดแล้วก็ผลสั่นไหวของหนวดขาวเนื่องจากอยู่กับหนวดขาวมานานก็อาจจะเห็นว่าไอพลังนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพลังอื่นๆเลยนะอะไรทำนองนี้ก็อาจจะมาชดเชยกันได้เนาะเหมือนกับเราอ่ะพอเราจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพอมันไม่มีอย่างใจใช่ไหมมันก็ต้องเลือกอันที่รองลงมาที่มันไม่แพ้กันเท่าไหร่เนาะตรงนี้ผมก็เลยมองว่าหนวดดำเนี่ยคืออาจจะได้รู้แผนการของล็อกเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ดำเนินแผนการของล็อกมาต่อเรื่อยๆเลยใช่ไหมตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วมันจะเป็นอย่างที่เราเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็คาดเดากันหรือเปล่านะครับแต่แผนการของล็อกอย่างที่บอกไปว่ามันยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่หนวดดำยังไม่มีนะครับนั่นก็คือกองเรือกันเลล่านะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนยักษ์ทั้งกลุ่มในเอลบาฟเลยก็ได้นะเพราะว่าท่านอิมเองเนี่ยคือก็อยากจะได้กองกำลังเอลบาฟทั้งหมดเหมือนกันให้มาอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาใช่ปะเพราะว่ามันจะสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับถ้าเราดูจากแผ่นศิลาจารึกของเอลบาฟแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากองกำลังคนยักษ์เนี่ยคือมีประสิทธิภาพแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นกองกำลังหลักในสงครามเมื่อ100ปีแห่งความว่างเปล่าเหมือนกันนะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าข้อมูลในตอนนี้มันหลุดมาแค่ไม่เยอะมากนะครับส่วนไอ้ประเด็นโลกิเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยเพราะว่ามันก็อยากจะไปกับล็อกอยู่แล้วใช่ปะแต่ล็อกไม่พามันไปถึงแม้ว่าล็อกจะกลับมาอีกนะครับโลกิขอไปอีกแต่ก็ได้ดวลกันแล้วใช่ไหมว่าถ้าโจมตีล็อกได้ล็อกจะพาไปแต่สุดท้ายโลกิเนี่ย นอนอาบเลือดอยู่ที่พื้นเลยเพราะว่าล็อกใช้ดาบกับเด็กด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันก็แล้วกันก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่คุยหลังจากนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงก็แล้วกันว่าจะมีตรงไหนเนี่ยแซมขึ้นมาบ้างนะครับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่ามุมมองของตัวเองเข้ามาได้นะเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่หลุดออกมาในตอนนี้นะครับก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับหรือว่ามีแนวคิดที่ไม่ตรงกับพี่ๆเพื่อนคนไหนเนี่ยคือขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย